ทำแค่ 3 อย่างนี้สำเร็จทุกเป้าหมาย หลายๆคนนะคะมีปัญหาเยอะมากเลยว่าในแต่ละวันนะรู้สึกตัวเองยุ่งมากเลยต้องจัดการตารางชีวิตตัวเองเยอะมากมี list to do ตั้งแต่เช้าจนถึงตอนกลางคืนเนี่ยไม่ได้หลับไม่ได้นอนบางคนที่เป็นแม่ค้าขายออนไลน์นะคะก็จะบ่นเหมือนกันนะคะว่าฉันก็ต้องรับโทรศัพท์ลูกค้าฉันจะต้อง pre-order ต้องส่งของต้องแพ็คของส่งหมายเลขติดตามคือในแต่ละวันเนี่ยค่ะก็จะหมดเวลาไปแล้วอะค่ะทำให้รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเหนื่อยมากๆเลยบางทีก็ท้อเหมือนกันนะว่าแล้วมันจะไปจนถึงเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยแต่ละวันเป้าหมายเนี่ยมันไม่เสร็จอะควีนโอก็เลยอยากจะมาเอาเทคนิคดีๆ3ข้อด้วยกันมาบอกนะคะว่ามันจะทำให้คุณอะสำเร็จทุกเป้าหมายค่ะ 1. ให้เลือกทำสิ่งที่ตรงกับเป้าหมายของเราที่สุดค่ะข้อ2คือให้เลือกทำสิ่งที่สำคัญที่สุดค่ะและข้อที่3คือทำในสิ่งที่คนอื่นทำแทนเราไม่ได้อย่างที่ควีนโอได้ยกตัวอย่างไปแล้วนะคะว่าเราจะต้องทำงานหลายๆอย่างพร้อมกันในเวลาเดียวเนี่ยบางทีมันก็แบบยุ่งยากมันก็ทำไม่ทันนะคะควีนโออยากจะให้คุณน่ะ list ออกมาเลยนะคะว่าใน1วันสมมติว่าคุณตื่นเช้ามาเนี่ยค่ะงานในแต่ละวันของคุณเนี่ยมีอะไรบ้าง1 2 3 4 5ไล่ลงมานะคะแล้วให้คุณเลือกทำแค่3ข้อพอค่ะอยากจะให้คุณดูค่ะว่าเนื้องานหลักๆที่สำคัญจริงๆแล้วมันตรงกับเป้าหมายของคุณน่ะมันคืออะไรแล้วจงเลือกงานที่คนอื่นทำแทนเราไม่ได้หมายความว่าถ้าเกิดว่าคุณเป็นแม่ค้าออนไลน์เนี่ยยกตัวอย่างง่ายๆนะคุณอาจจะขายเครื่องสำอางคุณจำเป็นจะต้องรู้ว่าสิ่งที่คนอื่นทำแทนคุณไม่ได้ก็คือการที่คุณออกมาพูดหน้ากล้องเหมือนที่ควีนโอกำลังพูดอย่างเงี้ยลูกน้องทำแทนควีนโอไม่ได้ถูกไหมคะข้อ2เนี่ยอาจจะเป็นในเรื่องของการวางแผนนะคะเราจำเป็นจะต้องมาดูเรื่องของการตลาดเพราะว่าการตลาดกับการขายเนี่ยจะไม่มีใครที่รู้ดีที่สุดเท่ากับตัวเราเองคุณอาจจะต้องทำการเขียนคอนเทนต์นะว่าฉันจะพูดเรื่องอะไรวันนี้จะมีคอนเทนต์ไหนวันนี้จะไปถ่ายตรงไหนอันนี้ค่ะมันเป็นสิ่งที่คนอื่นทำไม่ได้แล้วมันก็ตรงกับเป้าหมายของคุณด้วยแต่งานอื่นๆนะคะอย่างเช่นถ่ายคลิปแพ็คของรับโทรศัพท์จดออเดอร์อันนี้ค่ะคุณอาจจะให้คนอื่นทำแทนได้เพราะไม่จำเป็นที่คุณจะต้องลงไปทำเองทุกอย่างควีนโอมีประสบการณ์ตรงนะคะตอนที่ขายผลไม้ออนไลน์ใหม่ๆเอาตัวอย่างแค่มังคุดอย่างเดียวนะเหนื่อยแล้วก็หมดพลังมากแต่ว่าควีนโอก็มีคุณแม่มาช่วยขนาดว่ามีคนงานเก็บมังคุดให้แล้วอะค่ะช่วงนั้นก็คือมีช่วงโควิดด้วยแล้วก็เราก็พยายามที่จะไม่ให้คนงานเข้ามาเยอะลูกน้องที่ถ่ายคลิปของควีนโอก็ลงมาจากกรุงเทพไม่ได้เราก็จะต้องแบบรับโทรศัพท์ลูกค้าจดออเดอร์แล้วไหนจะต้องแบบแพ็คของส่งของแล้วก็มานั่งตอบเลขติดตามพัสดุอะไรอย่างเงี้ยคือทำเองทุกอย่างมันหมดพลังมากเลยอะค่ะถ้าเกิดว่าคุณกลับมานั่งดูว่าคุณไม่ต้องทำทุกอย่าง3อย่างใน1วันขอให้คุณทำให้ได้ควีนโอเชื่อว่าอย่างอื่นคุณก็สามารถที่จะให้คนอื่นช่วยได้ ยังไงควีนโอ๋ก็อยากจะฝากทุกคนไว้นะคะว่าเราอ่ะคนเดียวไม่สามารถที่จะทำทุกอย่างได้ เพราะฉะนั้นนะคะอยากจะให้ทุกคนน่ะลองนำเทคนิค 3 ข้อนี้ไปใช้นะคะ ข้อ 1 คือเลือกให้ตรงกับเป้าหมาย ข้อ 2 คือเลือกทำอันที่สำคัญก่อนนะคะสำคัญที่สุด เพราะว่าถ้าเราเลือกทำสิ่งที่สำคัญ เราจะไม่ต้องมานั่งกังวลต่อไปว่าที่สำคัญฉันทำแล้วหรือยัง แล้วข้อที่ 3 ก็คือเลือกทำในสิ่งที่คนอื่นทำแทนเราไม่ได้ควีนโอ๋เชื่อเลยนะคะว่าใครที่ได้นำเทคนิคพวกนี้ไปใช้ดูอะค่ะ จะทำให้คุณก้าวหน้า แล้วก็เวลาที่เราได้ทำอะไรลุล่วงอะไรทำสำเร็จไป เราจะมีความสุขค่ะ จะไม่มีมานั่งกลุ้มใจเลยว่าอันนั้นก็ไม่ทัน อันนี้ก็ไม่ได้ อันนั้นก็ไม่เสร็จ ลองดูนะคะควีนโอ๋เป็นกำลังใจให้ แล้วเรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าควีนโอ๋ Queen of Fruit ค่ะ